นะมาดูซูมิโตโม่มั่งครับทุกคน ทำงานเอื่อยๆนะซูมิโตโม่เนี่ยหรือว่าไม่แข็งแรงมั้งไม่รู้ น่าจะไม่ค่อยแข็งแรงนะดูแล้วเนี่ย slow motion อะ slow motion 210เรื่อยๆ ปืดปืด เสียงรถใครวะ อันนู้นคันหนึ่ง อันนี้หนึ่งคัน แล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งคัน นี่ตรงนี้หนึ่งคัน ตักทางครับเราเล่นตักทางเลยตรงนี้ แห่งแก๊กแห่งแก๊ก แล้วตัก เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนมั่งดีกว่า แห้งจริงแห้งจังเลยตัวนี้ มันก็ไปคุยอะไรตรงนู้นนะ เจแนน ให้อาหารหมา ดูแล้วน่าจะเน้นเรื่อยๆมากกว่านะครับคันนี้ น่าจะแบบว่า แก่แล้วแก่แล้ว ตักเดียวพอ อย่าขึ้นบ่อให้ไหวนะครับบ่อเขาชัน ใคร ปัญหาเราทีนี้จะขึ้นบ่อไว้ไหม กดเดียวกัน รถที่ไม่ค่อยจะมีแรงอยู่ด้วยนะครับ รถพ่วงก็ขึ้นสบายนะเทรลเลอร์ขึ้นสบายไหม นี่แน่นี่แน่ เอ้ย ขึ้นสบายนะครับขึ้นสบายเลย <laughs> เทรลเลอร์ก็คือเทรลเลอร์นะครับทุกคน เรียบร้อย เทรลเลอร์ จบข่าว เดี๋ยวรอแมคโครมาดันก่อนนะครับทุกคนนะ มาแล้วมาแล้ว ว่าจะถอยครับคงจะไม่ไหวเหมือนเดิมนะทุกคน ไม่ไหวไม่ไหว แมคโครดีกว่านี่มาแล้ว ดันลงเพจดัน ข้างๆเด้อ ตอนแรกว่าไหวไม่ไหวเฉย รถพ่วงขึ้นสบายนะครับแต่เทรลเลอร์ขึ้นไม่ไหวอะ ได้แล้ว แหม่ท้ายแตกแล้วมั้ง <laughs> เรียบร้อยเลย เห็นมันแง่งๆไง รถพ่วงขึ้นสบายครับเทรลเลอร์ลำบากหน่อย อ่ะเดี๋ยวตั้งใจขึ้นบอกกันแล้วกันนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะฮะทุกคนครับ โอ้ทางนี้ใครจะกล้าขึ้นวะเนี่ยทางใหม่ด้วย เรามีรอยขึ้นด้วยนะเนี่ย ตายแล้ว ขึ้นตรงนี้ดีกว่า ไม่กล้าไม่กล้า รถใครมาวะนะ เสียหนึ่ง โชคคำเกาะ ล้างรถมาเอี่ยมด้วยนะ ไม่อยากฝืนนะครับฝืนไปแล้วลูกยางแท่นเครื่องมันพอจะขาดนะ เอาเดี๋ยวขึ้นบ่อก่อนแล้วกันนะฮะทุกคนครับ